กลับเข้ามาช่วงสุดท้ายของ Most News นะคะ MOST 4D ค่ะ ก็ต้องบอกว่าเราจะวิเคราะห์เจาะลึกนะคะ ในแง่มุมของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมกันค่ะ และก็ต้องบอกว่าการที่เรามีวิทยาศาสตร์เข้าไปช่วยเหลือในเรื่องต่างๆ ที่เรานั้นทำอยู่อาจจะทำให้งานนั้นง่ายมากยิ่งขึ้นแต่อยู่ที่ว่าเรานั้นจะเปิดใจและก็ยอมรับหรือเปล่านะคะ
ค่ะ ค่ะ
สิ่งนี้ค่ะที่เรากำลังจะพูดถึงนั้นก็เป็นเรื่องของการเปิดใจยอมรับของชาวบ้าน
ค่ะ
ว่าจะยอมรับนวัตกรรมใหม่ๆ หรือว่าจะยอมรับความคิดใหม่ๆ ทางด้านวิทยาศาสตร์หรือเปล่า แต่ต้องบอกว่าที่นี่ยอมรับแล้วก็ได้ผลผลิตที่ดีด้วยนะคะ วันนี้ค่ะทาง
ค่ะ
เอ็มเทค นั้นได้มีการส่งมอบงานวิจัยนะคะ ซึ่งเป็นเครื่องสีข้าวขนาดเล็กค่ะ เพื่อที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตของชุมชนค่ะ เขาไปมอบที่บ้านสามขาจังหวัดลำปางค่ะ ขึ้นเหนือไปนะคะ ซึ่งเครื่องสีข้าวนี้นะคะ ก็มีกำลังการผลิตประมาณ 150-200 กิโลกรัมข้าวเปลือกต่อชั่วโมงค่ะ
ค่ะ
และสามารถสีได้ทั้งข้าวกล้อง
อืม
รวมไปถึงข้าวขาวด้วย ก็คือถ้าสีข้าวกล้องนี่นะคะ ก็จะได้ประมาณ 67-71% เลยทีเดียว
ค่ะ
ถ้าสีข้าวขาวนะคะ ก็จะได้อยู่ที่ประมาณ 55-60% ค่ะ ขั้นตอนในเรื่องของการทำงานของเครื่องนั้น เป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งค่ะ ที่ทำให้ชาวบ้านหลายคนนั้นบอกว่าถอดใจ
อืม
ถ้ามันใช้ยากมากนะ ก็ไม่ต้องใช้ดีกว่า
<chuckles> ค่ะ
ฉันใช้วิธีธรรมดา หรือไม่ก็เก็บข้าวมาส่งโรงสีไปดีกว่านะคะ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นวิธีที่ง่าย เพราะฉะนั้นค่ะตรงนี้ต้องตอบโจทย์ว่าเครื่องนั้นจะต้องใช้งานได้ง่าย เครื่องนี้ก็เลยตอบโจทย์ค่ะ
อืม
บอกว่าเครื่องใช้งานได้ง่ายนะคะ แล้วก็ทำให้ข้าวที่สีออกมานั้นมีคุณภาพ แล้วก็มีมูลค่าที่เพิ่มขึ้นนะคะทำให้เกษตรกรนั้นมีรายได้
ค่ะ
แล้วก็ลดการนำเข้าเครื่องสีข้าวที่เป็นขนาดเล็กจากต่างประเทศแล้วก็รวมไปถึงค่าใช้จ่ายต่างๆ
ค่ะ
ที่บางคนบางครอบครัวนั้นจะต้องเดินทาง เพื่อเอาข้าวนั้นไปสีที่โรงสีข้าวนั่นเองค่ะ
ฟังคุณสมบัติพิเศษมีเยอะมากมายขนาดนี้แล้วและยังถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆได้มอบให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยไม่รอช้าเราไปดูสกู๊ปกันดีกว่าค่ะ
ค่ะ
บ้านสามขาชุมชนเล็กๆในจังหวัดลำปาง มีอาชีพหลักเป็นการทำนาเกษตรอินทรีย์ และขายข้าวได้ราคาสูงถึงตันละ 25,000 บาท แต่สิ่งที่เป็นปัญหาสำหรับชุมชนก็คือ โรงสีข้าวที่อยู่ออกไปกว่า 50 กิโลเมตรทำให้ชาวบ้านต้องเสียค่าใช้จ่ายจำนวนมาก ปัญหาดังกล่าวได้รับการช่วยเหลือจากศูนย์เทคโนโลยีโลหะและวัสดุแห่งชาติ หรือ เอ็มเทค ซึ่งได้มอบเครื่องสีข้าวขนาดเล็กสำหรับชุมชน แก่ชุมชนบ้านสามขา ตำบลหัวเสือ อำเภอแม่ทะ จังหวัดลำปาง ซึ่งนิยมปลูกข้าวอินทรีย์ 2 พันธุ์หลักๆก็คือ 1. ข้าวหอมล้านนา ซึ่งเป็นพันธุ์ผสมระหว่างข้าวสินเหล็กและข้าวหอมนิล 2. ข้าวมะลิแดง นายดุสิตตั้งพิสิทธิ์โยธิน นักวิจัย เอ็มเทค ผู้พัฒนาเครื่องสีข้าวชุมชนขนาดเล็ก อธิบายแก่ทีมข่าวว่า เครื่องสีข้าวดังกล่าว มีกำลังผลิตถึง 150-200 กิโลกรัมต่อชั่วโมง ซึ่งเหมาะแก่ชุมชนขนาดเล็ก เครื่องสีข้าวขนาดเล็กนี้สามารถสีได้ทั้งข้าวกล้องและข้าวขาว และในขั้นตอนทำความสะอาดเมล็ดข้าว ยังใช้เป็นกระบวนการคัดแยกเมล็ดพันธุ์ได้ นอกจากเป็นขั้นตอนปัดเศษดิน เศษฝุ่น ข้าวเมล็ดลีบ และสิ่งปนเปื้อนที่ไม่ต่างจากเครื่องคัดเมล็ดพันธุ์ และยังสามารถปรับความถี่เพื่อสีข้าวต่างชนิดกันได้ เนื่องจากชาวบ้านปลูกข้าวหลากหลายชนิด อีกข้อดีหนึ่งที่ทำให้เครื่องสีข้าว ผลงานนักวิจัย เอ็มเทค โดดเด่นกว่าเครื่องสีข้าวนำเข้าจากต่างประเทศก็คือ ต้นกำลังเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าแบบเฟสเดียว จึงใช้ได้กับไฟฟ้าตามบ้านเรือน และมีประสิทธิภาพการสีค่อนข้างสูง มีเมล็ดข้าวหักน้อย โดยสีข้าวกล้องได้ 67-71% และข้าวขาวได้ 55-60%
ประสิทธิภาพของเครื่องสีข้าวตัวนี้นะครับ เครื่องสีข้าวตัวนี้ครับมีกำลังการผลิต อยู่ประมาณสัก 150 ถึง 200 กิโลกรัมข้าวเปลือกต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็สามารถสีได้ทั้งข้าวขาวข้าวกล้อง แล้วก็ส่วนหนึ่งก็ยังสามารถที่จะเอามาทำเป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวได้ ในส่วนของเปอร์เซ็นต์ข้าว ที่ได้จากการสีนะครับ คือจากข้าวเปลือกเนี่ย100 กิโลกรัมเนี่ยเราจะได้ ข้าวกล้องเนี่ยออกมาประมาณสัก 65-70% ซึ่งใกล้เคียงกับโรงสีขนาดใหญ่นะครับ แต่ข้อดีของโรงสีขนาดเล็กนี่คือเรามีความยืดหยุ่นนะครับ คือไม่จำเป็นต้องสตาร์ท ในการสีเนี่ยทีละจำนวนมากๆ เราสีปริมาณน้อยๆก็ได้ แล้วนอกจากนี้ตัวเครื่องสีข้าวเราเนี่ย ยังสามารถสีข้าวได้ค่อนข้างจะหลากหลายพันธุ์ระยะเวลาในการคืนทุนนะครับ ถ้าเราคิดว่าวันหนึ่งเนี่ยกำลังการผลิตเนี่ยทำงานแค่ 8 ชั่วโมงนะครับ ก็ จะสีข้าวได้ประมาณสัก 1.5 ตัน นะครับ ถึงเกือบ 2 ตันอะไรเงี้ยครับ ก็ถ้าเดือนหนึ่งเราคิดว่าเราทำงานสัก 20 วันเนี่ยครับ ก็คืนทุนก็น่าจะอยู่ประมาณสัก 8-9 เดือน ก็จะสามารถ สีข้าวแล้วก็สามารถคืนทุนจากเครื่องสีข้าวได้อะไรเงี้ยครับ ซึ่งนอกจากนี้คือในช่วงระหว่างที่เราไม่มีการสีข้าวอย่างที่ผมบอกไปแล้วคือว่าตัวเครื่องเนี่ยมันสามารถมาทำการคัดเมล็ดพันธุ์ก็ถ้าเกิดชาวบ้านเขาเอาตัวเครื่องเนี้ยในช่วงที่ว่างเว้นจากการสีข้าวออกมาคัดเมล็ดพันธุ์ก็ระยะเวลาในการคืนทุนก็น่าจะต่ำกว่านี้อีกอะไรเงี้ยครับ ในส่วนของเครื่องสีข้าวตัวที่เราพัฒนาขึ้นมานะครับมันจะมีอะไหล่สิ้นเปลือง อยู่2ส่วนด้วยกันคือ1อะไหล่สิ้นเปลืองที่อาจจะต้อง สั่ง จากผู้ผลิตเครื่องสีข้าวนะครับจะเป็นพวกลูกยางแกนขัดข้าวตะแกรงขัดข้าวตัวเนี้ย เราจะมี เทคนิคในการบริหารจัดการให้กับเกษตรกรเกษตรกรจะได้ไม่ต้องกังวลในเรื่องเกี่ยวว่าสีข้าวไปแล้วกลัวว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนนะครับตรงนี้ก็คือเราอาจจะสต็อกไว้สัก 2-3 ชุดในช่วงที่เขาเปลี่ยนชุดแรกไปเนี่ยเขาก็จะเริ่มโทรมาสั่ง ให้เราสามารถเตรียมอะไหล่ที่สำคัญพวกนี้มาให้เขาก่อนได้นะครับซึ่งจะไม่เสียเวลาในการรออะไหล่ก็คือคุณจะสามารถทำงานได้ตลอดเวลาแล้วในส่วนของตัวเทคโนโลยีเครื่องสีข้าวเองเนี่ยเรา พัฒนาให้ใช้กับ เขาเรียกอะไรเป็นอะไหล่ที่มีจำหน่ายอยู่ในท้องถิ่นได้ไม่ว่าจะเป็นสายพานที่ใช้ในการถ่ายทอดกำลังก็จะเป็นสายพานล่องตัววีคุณสามารถหาซื้อได้จาก ร้านค้าที่มี ที่จำหน่ายพวกอะไหล่พวกนี้อยู่ในท้องถิ่นเนี่ยได้ในส่วนอายุการใช้งานของตัวเครื่องสีข้าวนะครับก็คือมีอายุการใช้งานก็ เกินเป็น10 ปีขึ้นไปนะครับในส่วนนี้นะครับ ก็คือจะเปลี่ยนเฉพาะในส่วนของอะไหล่สิ้นเปลืองเท่านั้นเองอย่างที่ผมบอกก็คือเป็นพวกลูกยางขัดข้าว ลูกยางกระเทาะข้าวนะครับแล้วก็เป็นแกนขัดข้าวตะแกรงขัดข้าวแค่นี้เองครับนี่คือเป็นอะไหล่ที่เป็นสิ้นเปลืองเป็นหลัก ในอนาคตนะครับตัวเครื่องนี้นะครับ ผมมีความเชื่ออย่างหนึ่งก็คือไม่มีอะไรสมบูรณ์ทุกอย่าง 100% ทุกอย่างจะต้องมีการพัฒนาต่อเนื่องไปอีกอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็อาจจะ ในอนาคตเนี่ยก็คือมีการวางแผนไว้เหมือนกันว่าจะมีการพัฒนา ตัวเครื่องสีข้าวเนี่ย ลักษณะแบบนี้แต่ว่ามีกำลังการผลิตที่ อาจจะมากกว่านี้นิดนึงอยู่ประมาณสัก 400-500 กิโลกรัมต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็อาจจะมีการพัฒนาในส่วนของประสิทธิภาพการกระเทาะให้มันสามารถ ทำงานได้ประสิทธิภาพในการกระเทาะเปลือกเนี่ยได้สูงมากขึ้นนะครับแล้วก็ลด มีการใช้งานได้ง่ายมากขึ้นในส่วนนี้ครับ
ทางด้านรองศาสตราจารย์ดร.วิริศักดิ์อุดมกิจเดชาผู้อำนวยการ เอ็มเทค กล่าวถึงเหตุผลในการสนับสนุนชุมชนบ้านสามขาว่าเป็นหมู่บ้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีซึ่งก่อนหน้านี้มีการสนับสนุนด้านวิทยาศาสตร์หลายๆด้านรวมถึงการสนับสนุนเมล็ดพันธุ์ข้าวเพื่อให้เป็นต้นแบบแก่หมู่บ้านอื่นๆ เอ็มเทค เข้ามาช่วยตอนปลายน้ำแล้วก็คือการสีข้าวเพราะชุมชนยังขาดโรงสีข้าวและ เอ็มเทค ก็ทำโรงสีข้าวมานานแต่ เอ็มเทค ไม่ทำโรงสีข้าวมาเฉยๆคนในชุมชนต้องเรียนรู้การใช้งานดูแลและซ่อมแซมได้เองเพราะนักวิจัยไม่สามารถเข้ามาในพื้นที่ได้บ่อยๆไม่เช่นนั้นก็จะกลายเป็นเอาของมากองไว้ แล้วกลายเป็นเศษเหล็กไร้ประโยชน์ โรงสีข้าวขนาดนี้เหมาะกับชุมชนขนาดเล็ก ซึ่งส่งข้าวไปโรงสีขนาดใหญ่ไม่คุ้ม และโรงสีขนาดใหญ่ก็ไม่คุ้มที่จะสีข้าวในปริมาณน้อยๆ
คือจริงๆเนี่ยชุมชนบ้านสามขาเป็นชุมชนที่มีการรวมกลุ่มกัน แล้วก็ทำงานร่วมกันมาพัฒนา แล้วก็ทางสวทชเนี่ยได้เข้ามาร่วม ช่วยเหลือในการเอาวิชาการวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเข้ามาช่วยตั้งแต่เรื่องของการคัดเลือกเมล็ดพันธุ์การปลูก จนกระทั่งณเวลาหนึ่งเนี่ย ชาวบ้านก็มีการเก็บเกี่ยวข้าวขึ้นมา ประการต่อมาก็คือในยุคใหม่ๆเนี่ย ข้าวที่เก็บเกี่ยวได้เป็นข้าวเปลือก เขาต้องไปทำการสี การสีข้าวเนี่ยก็ต้องส่งไปลงสีข้าว ซึ่งมันทั้งระยะทางทั้งเวลาทั้งการขนส่ง แล้วก็มีเรื่องของ ค่าเงินเงินทองทองค่าสีด้วย ทั้งหมดก็เป็นที่มาว่าเอ๊ะแล้วทำไมเขาสีเองไม่ได้เหรอไอ้นี่เป็นโจทย์ที่น่าสนใจ เราก็พยายามพัฒนาขึ้นมาจริง ๆ แล้วเนี่ยเครื่องสีข้าวขนาดเล็กน่าจะอยู่ในวิสัยที่สวทชเนี่ยน่าจะทำอะไรบางอย่างให้ได้ ก็เป็นโจทย์ที่ทาง เอ็มเทค ก็ได้คิดเรื่องนี้ขึ้นมา แล้วเราพัฒนาเรื่องเครื่องสีข้าวมาเป็นเวลานานพอสมควร จนกระทั่งเราได้ขนาดพอเหมาะ ซึ่งขนาดนี้คือประมาณ 150-200 กิโลกรัมข้าวเปลือกต่อชั่วโมง ซึ่งเหมาะกับพื้นที่ตรงนี้มากเลยนะวันก็คือเป็นที่มาว่า เอ๊ะ ถ้าอย่างนั้นเราเสริมความเข้มแข็งให้เขายิ่งเข้มแข็งกว่าเดิมได้ไหม ต่อไปเขาไม่ต้องเอาข้าวเปลือกไปลงสีละเขาสีเองเลย ออกมาเป็นข้าวเลยนะ เพราะฉะนั้นราคาที่ได้ค่าใช้จ่ายทุกอย่างมันสามารถลดได้มหาศาล เวลาที่เราเอาเทคโนโลยีมาใส่ให้กับชุมชนเนี่ย ความสำคัญคือชุมชนต้องเข้าใจ และชุมชนต้องสามารถดูแลเองได้ ดูแลรักษา บำรุงเครื่องบำรุงรักษาเครื่องเนี่ยนะเป็นเรื่องสำคัญ เพราะว่าเราไม่สามารถอยู่กับชุมชนได้ทุกวัน เวลาที่เขาทำงานยามใดที่มีปัญหาเขาต้องแก้เองได้ เวลาที่อะไรต้องเปลี่ยนเขาต้องเปลี่ยนเองได้ แล้วก็สำคัญกว่านั้นก็คือระบบไฟฟ้าที่เราใช้เนี่ยเราก็จะไม่ใช้ระบบไฟฟ้า ซึ่งโรงสีข้าวขนาดใหญ่ต้องใช้ ที่นี่ไม่มี เขามีไฟฟ้าขนาดที่ใช้ในไฟฟ้าบ้าน อย่างเป็น single phase คือเฟสเดียวเนี่ยนะ ไม่เกิน 8 แรงม้า เพราะนี่คือไฟบ้าน เครื่องของเราใช้ไฟบ้าน เพราะฉะนั้นการใช้งานก็สะดวก การดูแลรักษาก็ง่าย แล้วเราก็ มีการฝึกอบรม เพื่อให้เขาดูแลเครื่องเป็นรักษาเป็น แล้วก็เฝ้าติดตามเขาจนกระทั่งเรามั่นใจว่าเขาดูแลเองได้ เราจึงจะปล่อยเรื่องนี้ออกไป สิ่งที่เราพูดเสมอว่า คือเวลาที่เราทำอย่างนี้เนี่ยบางครั้งบางทีคนก็อาจจะคิดว่ามันจะไปมีคล้ายๆกับ มุมมองที่ต่างจากโรงสีข้าวขนาดใหญ่ไหมกระทบกับโรงสีข้าวขนาดใหญ่ไหมจริงๆแล้วไม่ใช่ เพราะว่าโรงสีข้าวขนาดใหญ่เนี่ยกิจกรรมเขาก็มีของเขาอยู่พื้นที่ที่เขาดูแลก็มากมาย ประเด็นก็คือชุมชนเล็ก ๆ อย่างนี้เนี่ยมันไม่คุ้มที่จะไปหาโรงสีข้าวขนาดใหญ่โรงสีข้าวขนาดใหญ่ก็ไม่ได้มีความจำเป็นต้องการ จำนวนข้าวเล็กๆขนาดนั้น ซึ่งผลกระทบไม่ได้มีอะไรต่างกันเท่าไหร่นัก เพราะผมคิดว่าอันนี้เป็นการสร้างความเข้มแข็งและทำให้ชุมชนเขาอยู่กันได้อย่างมีความสุขพอสมควรนะและลูกหลานของคนที่นี่เองเนี่ยเขาก็สามารถมาช่วยเหลือกันผมคิดว่าเป็นเรื่องของการรวมพลังของชุมชน แล้วก็ทำให้เขาอยู่ได้อย่างยั่งยืน
ต้องเก็บข้อมูลการใช้โรงสีชุมชนต่อไปอย่างน้อยอีก 1 ปี เพื่อให้ทราบถึงข้อดี ข้อเสีย และชุมชนจะได้เรียนรู้ถึงการบริหารจัดการ การเปลี่ยนอะไหล่และควรสำรองอะไหล่ไว้มากน้อยแค่ไหน ซึ่งการใช้งานของชุมชนก็เป็นประโยชน์ต่อการวิจัย นอกจากการอบรมเรื่องเครื่องสีข้าวขนาดเล็กแล้ว เอ็มเทค ยังได้ให้องค์ความรู้ด้านการบริหารจัดการ ทั้งการจัดการคุณภาพ การออกแบบ การจัดการทางด้านการตลาด และการบำรุงรักษา เพื่อเป็นการเสริมประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น นอกจากการอบรม และการมอบเครื่องใช้งานแต่เพียงอย่างเดียว ทั้งนี้คนในชุมชนจะได้มีโอกาสรับความรู้ใหม่ๆ ที่มีวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมาพัฒนาอาชีพ และยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในชุมชน ให้ดำเนินชีวิตอย่างยั่งยืนต่อไป
ขอบคุณคุณณัฐพลสุขสิริพรมากๆเลยนะคะ การนำเรื่องราวของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี แล้วก็นวัตกรรมนั้นเข้ามาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนคนไทยโดยเฉพาะในส่วนของภาคเกษตรกรรมต่างๆ แน่นอนค่ะว่าการลดการนำเข้าเครื่องจักรจากต่างประเทศก็ถือว่าทำให้ต้นทุนในการผลิตของพี่น้องประชาชนนั้นถูกลงมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
ทำให้เรื่องของกระบวนการเรื่องของเวลาในการที่จะต้องขับรถหิ้วข้าวเปลือกไปยังโรงสีข้าวขนาดใหญ่และต้องรอเวลา
คำว่าหิ้วนี่จะต้องบอกว่าคือสามารถหิ้วได้แต่ว่าเกษตรกรนะคะส่วนใหญ่ที่
คือปริมาณที่มันเยอะไง
ปลูกข้าวก็จะค่อนข้างเยอะค่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องมีการจ้างรถ
ค่ะ ใช
นะคะก็เสียค่าใช้จ่ายในการจ้างรถหรือถ้าไม่จ้างก็ต้องไหว้วานกันสลับกันไปสำหรับคนที่เป็นชาวนาด้วยกันนะคะสุดท้ายแล้วก็ยังต้องเสียในเรื่องของค่าน้ำมันหรือว่าค่าแรงของคนนั่นเองค่ะแต่ว่าวิธีการนี้นะคะจะทำให้เราลดต้นทุนในด้านต่างๆหนึ่งคือลดปริมาณในการนำเข้าเครื่องสีข้าวขนาดเล็กจากต่างประเทศ
่ ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ
2 คือลดค่าใช้จ่ายต่างๆค่ะและ 3 คือสามารถทำให้เกษตรกรนั้นมีรายได้เข้ามามหาศาลรวมไปถึงนะคะเกษตรกรก็มีข้าวที่ปันเอาไว้
อืม
หรือว่าเก็บเอาไว้เพื่อรับประทานค่ะปัญหาก่อนหน้านี้นะคะเกษตรกรบอกว่าข้าวนั้นแค่จะขายยังไม่พอเลย
ค่ะ อืม
งั้นเอาข้าวที่เรานั้นผลิตได้ทั้งหมดไปขายให้กับโรงสี
ค่ะ อืม
โรงสีก็เป็นพ่อค้าคนกลางขายไปนะคะ
ค่ะสบายไป
สบายไปแต่ว่าเกษตรกรนั้นสุดท้ายแล้วก็ไปซื้อข้าวกลับมากิน
ค่ะ
เพราะว่าบางครั้งนั้นการสีข้าวก็เป็นเรื่องที่ยาก
ค่ะ
หรือว่าเป็นเรื่องที่ลำบากเกินไปสำหรับชาวนาค่ะวิธีนี้จะแก้ปัญหาได้อย่างดีเลยนะคะก็เป็นชุมชนที่เริ่มต้นแล้วก็เปิดใจยอมรับในเรื่องของวิทยาศาสตร์เข้าไปแก้ไขปัญหาค่ะที่บ้านสามขาจังหวัดลำปางนะคะแล้วก็เชื่อว่าอีกหลายๆพื้นที่ก็คงจะมีเครื่องสีข้าวขนาดเล็กตามไปอย่างแน่นอนค่ะ
รวมถึงอีกหนึ่งสิ่งที่ต้องน่าชื่นชมมากเลยนะคะ เพราะว่าทางศูนย์เทคโนโลยีโลหะและวัสดุแห่งชาติหรือว่า เอ็มเทค ที่เรารู้จักกันในขณะนี้ นอกจากจะให้ในเรื่องของ เทคโนโลยีแล้วก็นวัตกรรมที่จะมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนยังมอบในเรื่องขององค์ความรู้
ค่ะ
คือเครื่องสีข้าวขนาดเล็กนี้สามารถที่จะพี่น้องประชาชน หรือว่าชาวเกษตรกรเองเนี่ยสามารถทำงานได้เอง ใช้งานได้เอง รู้จักวิธีใช้ รู้จักวิธีซ่อม เรียกว่าใช้งานเป็นซ่อมเองได้เป็น เพราะฉะนั้นไม่ต้องพึ่งแรงงาน หรือว่าไม่ต้องไปเสียเวลา ไม่ต้องไปสิ้นเปลืองกับเวลาที่จะต้องพาเครื่องไปซ่อมต้องหาเวลาต้องมีที่ปรึกษานู่นนี่นั่น
ค่ะ
เรียกว่าได้ทั้งความรู้ได้ทั้งในเรื่องของผลผลิตที่จะได้กลับมาคุ้มค่าเลยทีเดียวค่ะ
ใช่ค่ะและนี่ก็คืออีกหนึ่งนวัตกรรมนะคะที่เป็นนวัตกรรมทางวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีแล้วก็นำเข้าไปสู่ชุมชนเพื่อที่จะแก้ปัญหานั่นเองค่ะวันนี้ก็คือเรื่องที่เรานำมาฝากกันใน Most News ค่ะและก็หมดเวลาของเราสองคนแล้วค่ะพร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ